หยกเงินเดชเพชรสีทองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองครับ
อยู่ที่
ปทุมธานีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีกล้องเมธีแล้วก็ปราบไพลีครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนโควิดนี่เราได้หยุดไปไหนบ้างไหม
หยุดยาวครับ
หยุดยาวเลยแต่ก็อยู่ที่ค่ายป่ะ
ครับผม ก็อยู่บ้านครับเพิ่งลงมา
ขอกลับไปบ้าน
ครับผม
ได้ลงมาค่ายประมาณกี่วันมาซ้อมกี่วัน
2 อาทิตย์เนี่ยครับ
2 อาทิตย์
ครับผม
มันก็เลยมาอยู่ซ้อมทำร่างกาย2 อาทิตย์ใช่ไหม
ครับผม
แล้ว เราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
56 56ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ฤทธิเดช
ครับผม
เคยเจอกันไหม
เคยเจอครับ
กี่ครั้งนะ
5-6 ครั้งครับ
หรอโอ้โหเป็นไงบ้าง
ก็ผลัดแพ้ชนะมา
ขอผ่านกันแพ้ผ่านชนะมา
ครับผม
แล้วไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยใครไว้ก่อนติดโควิด
เดชพิชัยครับ
ต่อยไว้ที่ไหนที่
ที่อยู่ แถวอ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยอ๋อตอนที่อ้อมน้อยที่นู่นเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับพลิกแพ้ครับ
บิ๊กแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
100 111 ปอนด์ครับ
ร้อยแล้ววันนี้ต่อย 119มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
19ครับ ไม่ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ปอนด์นะครับ
ปอนด์หนึ่งไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ครับผม ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
อะไรนะ
ที่ต่อยมาแล้วทั้งหมดเลยนี่ประมาณกี่ไฟต์แล้ว
5-6 ไฟต์ครับ6 ไฟต์
รวมทั้งหมดเลยดิ ประมาณถึง100ไหม
ได้ครับ
เกือบได้แล้วเนาะ
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะหยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ยประมาณ 3 เดือนได้นะ
3 เดือนครับ ครับผม
เก็บไปปล่อยให้ไหนนะขออีกที
56 โลครับ
ขอบคุณมากน้องชายครับ